สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดกันในเรื่อง Modlation นะครับ ครับ Modlation นะครับ ก็คือการย้ายคีย์โดยการใช้คอร์ดนอกคีย์นะครับผม แบ่งเป็นออกแบ่งออกเป็น สอง ประเภทก็คือ หนึ่ง Secondary Dominant Chord ครับ สอง Neapolitan six Chord มาดูกันที่อย่างแรกนะครับ การเปลี่ยนคีย์โดยใช้ Secondary Dominant Chord นะครับ อย่างแรกเลยคือเราต้องทำ Secondary Dominant Chord เป็นก่อนนะครับผม จากนั้น เมื่อเราเอามาใส่แล้วก็ การเปลี่ยนเสียงหรือคีย์นี้ก็จะเปลี่ยนเมื่อเราเริ่มใช้ Secondary Dominant Chord เลย ส่วนการวาง Passion position ของคอร์ดนั้นก็จะเป็นดั่งตัวอย่างในภาพนี้ครับ ครับ ต่อมาครับกับ Neapolitan six Chord นะครับ การย้ายคีย์ด้วย เอ็น ซิก อันนี้ค่อนข้างจะแคบกว่า เอส ดี นะครับผม แบ่งเป็นคีย์ major สาม คีย์แล้วก็คีย์ minor สาม คีย์ครับ ผมจะยกตัวอย่างในคีย์ C นะครับผม มาเริ่มกันที่ major key ครับ ถ้าเราใช้ เอ็น ซิก ที่เป็นตัว D flat F A flat เลยนั้น มันก็จะเป็นคอร์ดที่หนึ่งไปเลยนะครับผม ส่วนต่อมาครับกับ สี่นะครับผม อันนี้เราจะนับถอยไปสี่เสียงนะครับ เป็นขั้นคู่สี่ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ A flat ครับ D flat ตัวนี้จะกลายเป็นคอร์ดที่สี่ของคีย์ A flat นั่นเอง ต่อมาครับเป็นคอร์ดที่ห้านะครับผม D flat F A flat ตัวนี้จะกลายเป็นคอร์ดที่ห้าของ G flat นะครับ เมื่อเรานับถอยไปห้านั่นเองครับ ต่อมาครับ คือ minor key นะครับผม minor key ก็จะมีสามคีย์เหมือนกันนะครับผม โดยอันแรกนะครับคือสามนะครับผม เรานับถอยไปสามครับ D flat จะกลายเป็นคอร์ดที่สามของ B flat minor นะครับผม ต่อมาครับ ถ้าเรานับถอยไปหก D flat ก็จะกลายเป็นคอร์ดที่หกของคีย์ F minor นะครับผม ต่อมาครับกับเจ็ดนะครับผม ถ้าเรานับถอยไปเจ็ดเหมือนกันครับผม มันก็จะกลาย D flat ตัวนี้ก็จะกลายเป็นคอร์ดที่เจ็ดของ E flat minor นั่นเองครับ ซึ่ง แต่ละคีย์ที่ได้กล่าวมานั้นนี้มีทั้งโน้ต D flat และ A flat ผสมอยู่นั่นเองครับผม ครับ และนี่คือตัวอย่างของ Major Key และ Minor Key นะครับ การวาง Position ก็จะเป็นดังนี้เลยครับผม